โอ้ย
สวัสดีครับ ผมดาบตำรวจการเปรินนะครับ นำเสนอคลิปวิดีโอสำหรับคลิปนี้ครับ เป็นคลิป วิดีโอ เป็นวิถีชีวิตของคนไทยครับ ลูกหลานก็ต้องดูแลคนแก่นะครับ
อยากได้เหมือนไม่ช่วย
หลังจากคุณยายนงได้ทำกับข้าวกับปลา ทำไข่เจียวให้อาหลาน หารับประทานแล้ว หลานๆก็ต้อง
ก็กลับมาแล้ว
ตอบแทนคุณยายบ้างครับ เวลาว่างๆ เวลาว่างๆ อยู่บ้านว่างๆ คุณยายปวดเมื่อยก็นวดให้คุณยายพูดคุย พักผ่อนอิริยาบถครับ หลังจากดูโทรทัศน์เล่นเกมกันแล้ว ช่วงว่างๆก็ดูแลคุณยายบ้าง นวดผ่อนคลาย กล้ามเนื้อให้คุณยายนงครับหลาน น้องนนท์ น้องนนท์ก็นวด แข้งนวดขา ให้ยายนง พอช่วง ที่ยายนงทำกับข้าวกับปลาให้กินครับ ทอดไข่เจียวอร่อยอร่อยให้รับประทาน ก็พึ่งพาอาศัยกันครับ วิถีชีวิตของคนไทย